ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับน้องโอมทรงฤทธิ์อินทิวงศ์หรือที่ชื่อเฟซว่าโอมกรุ๊ปโอมกรุ๊ป บริการนะครับโอมกรุ๊ปบริการนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาลองเป็นหนุ่มลำซิ่งน้อยทรงฤทธิ์อินทิวงศ์นะครับ ใช้ชื่อในค่าย เขาเรียกอะไรแม่ ค่าย อะไรวะ
อินทิวงศ์
ไม่ พวกค่ายเพลงนะครับก็เป็นชื่อของพวกนักร้องนะครับ นามสกุลนะแต่ชื่อก็ชื่อทรงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับก็เป็นแค่นามสกุลใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ก็มาฟังเพลงช้าๆนะครับเพลง ฆ่าให้ตายอ้ายกะฮักนะครับฆ่าให้ตายอ้ายกะฮักครับก็ไปฟังกันเลยนะครับ โอเคนะครับเสียงดนตรีก็พอใช้ได้นะฮะก็ใส่หูฟังนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ่ายไปแล้วประมาณกี่ครั้งแม่ แม่ <laughs> ประมาณ1 2นับไม่ได้แล้วนะครับถ่ายเยอะมากเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่กลับบ้านมา ทนกับคำว่ารอน้องลาบ่เคยสนใจ อายเฮ็ดดีปานใด หัวใจบ่ยอมรับฟัง หมดความหวัง หัวใจเจ้ามีคน อื่น ฝืนทนรอต่อไป เพราะใจอายยังฮัก เธอฆ่าให้ตายอายยังอยากเจอเพราะเธอคือลมหายใจบทสุดท้าย ถึงตายอายก็ยัง รอ เห็น จังได้ ย้อนหัวใจ น้องมีหลายคนหมายปอง สู้อยู่เด้อฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอายก็รอ ฆ่ากันให้ตายอายก็บ่เศร้า ฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง เจอบ่เป็นหยัง อ้ายบ่ถือคำเว้าของน้อง คำว่าฮักเฮาสอง น้องบอกบ่มีหนทาง สู้แบบอ้างว้าง ไร้หนทาง อ้ายกะสิบืน ยอมฮับว่ามีแต่ใจเกินร้อยที่คอยน้องนาง มื้อใดที่เขาเหินห่าง อ้ายคนห่างๆ ยังสแตนบาย บอกจากใจ แม้ตายอ้ายยังฮักเธอ ฮู้อยู่เฮาไกลกันห่าง อ้ายเหมือนทางดินแดง น้องเปรียบเหมือนดังทางด่วน อดเอาเด้อ ปลอบใจพอม่วน ย้านหัวใจส่วน ดวงตาพากันฮ้องไห้ ฆ่ากันให้ตาย อ้ายกะบ่เซาฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง ครับ จบไปแล้วนะครับ ผลงานเพลงฆ่าให้ตายอ้ายกะฮักนะครับ ก็รอติดตามผลงานเพลงต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่ช้าก็เร็วนะครับ ก็จะมีผลงานเพลงใหม่มา ก็ร้องไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่มีอะไรทำนะฮะ <laughs> ก็เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ